สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีควันหลงจากศึกฟุตซอลซีเกมนัดสำคัญมาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมฟุตซอลชายของพวกเขาลงเล่นนัดสุดท้ายในการแข่งขันแบบพบกันหมด และแพ้กับทีมชาติไทยของเราไป 2-0 อันส่งผลให้ทัพโต๊ะเล็กดาวทอง จบรายการนี้ด้วยการคว้าได้เพียงแค่เหรียญทองแดงเท่านั้น จากคะแนนรวมที่น้อยกว่าอินโดนีเซีย ทั้งๆที่ก่อนเกมนัดนี้กับไทยเนี่ยพวกเขาต้องการเป็นแค่ผลเสมอเท่านั้น เพื่อที่จะคว้าเหรียญทองได้เป็นครั้งแรก ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาในครั้งนี้ ก็ได้สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆชาวเวียดนามกันอยู่พอสมควร แต่พวกเขาจะมีความรู้สึกต่อเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกนี่ได้มาบ่นถึงผลการแข่งขันในเกมแมตช์นี้ว่า แพ้ให้กับไทยอีกแล้วนะ มันมีหลายครั้งเลยในซีเกมปีนี้ที่เราแพ้กับไทยในรอบชิงเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปว่า เราจะพูดอย่างไรได้ เรายังไม่เคยก้าวผ่านฟุตซอลชายและก็หญิงของไทยได้เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ทีมชาติไทยเนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาแย้งว่า ฟุตซอลไทยนะไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นหรอก แต่ฟุตซอลของเวียดนามมันเล่นได้แย่เกินไป ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ฟุตซอลไทยเนี่ยไปถึงในระดับโลกแล้ว ในเอเชียก็ระดับท็อปมาอย่างยาวนาน มันจึงโอเคที่แพ้ แต่ก็หวังเพียงว่าจะสามารถเสมอได้ บางกีฬาของไทยเนี่ยออกจากอาเซียนไปแล้ว ส่วนคนต่อมาที่ได้มากล่าวถึงความพ่ายแพ้ของทีมฟุตซอลเวียดนาม โดยการกล่าวอ้างอิงไปถึงฟุตบอลสนามใหญ่ครับว่า คงต้องรอทีม U23 และก็ทีมฟุตบอลหญิงมาล้างแค้น แต่ที่ผ่านมาเนี่ยประเภทกีฬาที่เกี่ยวกับลูกบอลเราแพ้ไทยทั้งหมดเลยนะ ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ไทยนั้นเก่งในกีฬาที่เป็นลูกบอล ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า บาสเกตบอลก็แพ้ไทย ฟุตบอลก็แพ้ไทย อิเล็กทรอนิกส์ฟุตบอลก็แพ้ไทย แล้วฟุตบอล 11 คนเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยความไม่มั่นใจนักว่า ทั้งฟุตซอลชายและหญิงนั้นแพ้ ผมจึงไม่รู้เลยว่า 2 แมตช์ที่เหลือบนสนามหญ้ามันจะเป็นอย่างไร แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยความมั่นใจว่า เวียดนามจะคว้าเหรียญทองแบบ double ได้ในบอล 11 คน ส่วนคนต่อมาก็กล่าวด้วยว่า เอาเหรียญทองในฟุตซอลชายและหญิงไปเลย เราจะคว้า 2 เหรียญทองที่เหลือในฟุตบอลเอง ส่วนคนต่อมานี่ได้แสดงมุมมองถึงปัจจัยที่ทีมฟุตซอลชายของเวียดนามนั้นแพ้กับไทยว่า เมื่อพวกเขาเกรงกลัวไทย พวกเขาก็จะต้องแพ้เมื่อพบกัน ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ในเชิงเปรียบเลยว่า เราเล่นกันเป็นประเภทแช่แข็งเลย มันเหมือนตอนที่ฉันไปโรงเรียนในตอนเด็กหรือออกไปเล่นข้างนอกแล้วมีคนทุบตีฉันอย่างรุนแรง พอครั้งต่อไปเมื่อฉันเห็นพวกเขาก็จะรู้สึกกลัว ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า เราไม่ได้เกรงกลัวพวกเขาในรายการระดับเยาวชนนะแต่พอมาเป็นทีมชาติชุดใหญ่จะเป็นแบบนี้เมื่อเจอพวกเขาผมไม่สามารถเข้าใจได้เลยซึ่งคนต่อมาจึงได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าฟุตซอลไทยเนี่ยมีคลาสอยู่ในระดับฟุตซอลโลกนะพี่ชาย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ฟุตซอลไทยนั้นอยู่ในระดับท็อปของเอเชียคุณควรที่จะรู้ความแข็งแกร่งของตัวเองนะส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเสริมไปอีกว่า ระดับของไทยเนี่ยเหนือกว่าเวียดนามนี่มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ผมคิดว่าไทยนั้นมีระดับที่แตกต่างไปจากอดีตนะความห่างในตอนนี้มันสั้นลงถ้าเป็นแต่ก่อนจะแพ้สัก5ลูกส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ว่า ยอมรับมันซะเถอะในฟุตซอลทุกคนเข้าใจกันดีว่าไทยนั้นเหนือกว่าเราถึงแม้ว่าเราจะพยายามกันอย่างเต็มที่แล้ว แพ้แต่ว่ามันไม่เศร้าเราได้ประโยชน์ที่จะนำไปฝึกซ้อมและก็เรียนรู้กันมากขึ้นส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันมีแค่ทีมชาติอินโดนีเซียเท่านั้นละที่จะสามารถเล่นกับไทยได้สูสี ส่วนคนต่อมาก็มองเรื่องนี้ด้วยว่า อินโดนีเซียนั้นมีความเชื่อมั่นแต่ว่าเวียดนามพบกับไทยจะเป็นแบบนี้ในทันที ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยว่าใช่เลยฟุตซอลไทยนั้นแข็งแกร่งที่สุดแล้วแพ้มันจึงเป็นเรื่องธรรมดามีแค่อินโดนีเซียที่จะสามารถเอาชนะไทยได้ ดังนั้นอินโดนีเซียได้เหรียญเงินมันจึงสมเหตุสมผล ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองไปถึงเรื่องแนวทางการเล่นของทีมชาติเวียดนามว่า ผมคิดว่าถ้าเราเล่นกันแบบตอนไปฟุตซอลโลกเราจะไม่แพ้นะที่เป็นอยู่มันไม่ดีเลยที่พยายามเล่นเกมบุกกลับมาเล่นตั้งรับแล้วรอโอกาสโต้กลับกันเถอะเหมือนตอนที่เจอกับรัสเซียแล้วก็เช็กมันจะไม่ดีกว่าหรือส่วนคนต่อมาก็มองไปถึงเรื่องเกมรับของเวียดนามด้วยว่า ไปเล่นในฟุตซอลโลกเนี่ยเกมรับในการเจอกับเช็กและรัสเซียมันดีมากเลยนะ แต่พอมาเล่นกับทีมชาติไทยทำไมยังคงเป็นบางสิ่งที่ดู outclass ส่วนคนต่อมาก็มองถึงการแพ้ไทยในครั้งนี้ว่าพูดตรงๆนะถ้าเป็นฟุตบอล11คนแพ้ยังเศร้าและก็โกรธแต่ฟุตซอลมันไม่เศร้าเพราะฟุตซอลไทยนั้นไร้คู่แข่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็เข้าไปเล่นในฟุตซอลโลกเป็นประจำฟุตซอลเวียดนามในตอนนี้ควรต้องพยายามเข้าไปเล่นในฟุตซอลโลกในครั้งต่อไปให้ได้และก็ลดระยะห่างกับทีมชั้นนำของเอเชีย แต่ในตอนนี้เรายังไม่สามารถชนะไทยได้ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า ถ้านักกีฬาแข็งแกร่งมันจะน่าเศร้าแต่ทีมฟุตซอลชายและหญิงของเรามันไม่แข็งแกร่งจึงไม่มีอะไรที่จะต้องเศร้าแต่ถ้าเป็นฟุตบอลชายและหญิงแพ้ให้ไทยกอดไว้ได้ทั้ง4เหรียญทองมันก็คงไม่เหลืออะไรให้พูดเลย ซึ่งคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ก็ไม่รู้ว่า 2 ทีมในบอล 11 คนเนี่ยจะสามารถถอนแค้นให้ 2 ทีมฟุตซอลได้หรือไม่ ทีมฟุตบอลของไทยก็แข็งแกร่ง ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองต่อความปราชัยของทีมฟุตซอลเวียดนามว่า มันก็ยังคงเป็นสคริปต์เดิมๆนั่นแหละ ไทยเล่นกันแบบกวนใจอยู่ใกล้ตัว พวกเขามีความนิ่งแล้วก็เล่นง่ายกว่าด้วย เวียดนามยังคงเล่นด้วยสภาพจิตใจที่ถูกแช่แข็งในแมตช์นี้ ครองบอลได้แต่ไม่สามารถกดดันเกมรับของไทยได้ 2 ประตูที่เสียไปมันก็ง่ายดายมาก ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขานั้นเก่งเลย เตะกับไทยมันมีแค่อินโดนีเซียเท่านั้นแหละที่จะชนะได้ อินโดนีเซียไม่กลัวในการเข้าปะทะแล้วก็กดดันสู้เพื่อเอาบอล ส่วนคนต่อมานี่คอมเมนต์เพิ่มเติมกึ่งประชดประชันว่า เมื่อมันมาถึงไทยเนี่ยมันคงต้องใช้เวลาอีก8 generation ที่จะไม่เกรงกลัวพวกเขาเมื่อได้ยินชื่อไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ตัดพ้ออีกด้วยว่า ไม่ว่ากี่ครั้งที่เวียดนามได้ไปเล่นในฟุตซอลโลก แม้กระทั่งสามารถชนะได้ในการเจอกับทีมที่แข็งแกร่ง แต่มันก็จะแพ้เมื่อมาเจอกับไทย ส่วนคนต่อมาก็มองการเล่นของไทยในแมตช์นี้ว่า ไทยเล่นกันได้อย่างเชื่อมั่นในการครองบอลประสานงานกันได้แล้วก็กดดันชิด เวียดนามแพ้ไทยอยู่1หรือ2ก้าวส่วนคนต่อมาก็มากล่าวด้วยว่า เสียใจด้วย แต่ว่าวันนี้ผู้เล่นไทยเล่นกันได้ดีมากชัยชนะของพวกเขามันเหมาะสมที่จะได้รับแล้ว ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ดูวิธีการเล่นของผู้เล่นไทยแล้ว พวกเขากล้าหาญกว่าเรา เมื่อวานก็ฟุตซอลหญิง วันนี้ก็ฟุตซอลชาย ซึ่งคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมในเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า โดยทั่วไปแล้วทั้งทีมฟุตซอลชายและฟุตซอลหญิงต่างกลัวที่จะเจอกับทีมชาติไทย มันจึงกล่าวได้ว่าการที่ทีมชาติเวียดนามจะสามารถพัฒนาได้จึงต้องไม่กลัวที่จะพบไทย สมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามจึงต้องให้ความใส่ใจในเรื่องนี้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนกีฬาชาวเวียดนามหลังเกมนัดนี้ที่ทีมชาติไทยของเราชนะทีมชาติเวียดนามไปได้2-0 และก็คว้าเหรียญทองซีเกมได้ไปอีก1สมัย ที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ